สวัสดีครับ วันนี้พวกเรานักศึกษาจากคณะ ศึกษาศาสตร์สาขาพละศึกษาจะมาสอนวิธีการทำนวัตกรรมฝึกซ้อมมวยที่บ้านง่ายๆนะครับ
โดยพวกเราได้แนวคิดมาจากที่ฝึกเดินทารกครับที่มีชื่อว่ากระแตเวียน โดยเราสามารถนำไปฝึกทักษะมวยไทยได้ที่บ้านได้ครับเชิญรับชมวิธีการทำได้เลยครับ มีอุปกรณ์ดังนี้ครับท่อ พี วี ซี ขนาดหนึ่งนิ้วตัดประมาณเหลือเท่านี้ครับ ก็ถังน้ำยี่สิบลิตรหนึ่งถังครับ
แล้วก็จะมีข้อต่อท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็เลื่อยตัดเหล็ก แล้วก็กาวทาท่อครับ
ครับแล้วก็ ท่อขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วครับผม
ครับเราไปดูกันเลยครับ
ครับต่อมานะครับเราจะ <laughs> เราก็จะตัดท่อขนาด หนึ่งนิ้วนะครับประมาณเอ่อหนึ่งเมตรสองอันนะครับมาต่อเข้ากับข้องอก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ครับ
ครับส่วนท่อ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ เราก็จะมาใส่ลงที่ ถังน้ำของเรานะครับยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไปครับ ให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับท่อ หนึ่งจุดห้า นิ้วต้องยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับถึงจะพอดี
ก็เราจะนำที่เราประกอบมานะครับ มาใส่ เข้ากับถังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นขั้นทดลองนะครับ โดยเราได้รับเกียรติจากนักมวย สองท่านนะครับจากค่ายเพชรน้องกี่นะครับมาทดลองใน ขั้นทดลองนี้นะครับ
นี่ครับจากการทดลองก็จะเห็นนะว่าถังที่เราไม่ใส่น้ำนะครับจะไม่สามารถพยุงน้ำหนักของตัวท่อได้นะครับ
จากการทดลองที่ผ่านมานะครับเราพบข้อบกพร่องนะครับโดยตัวยึดของเราถังน้ำของเราเนี่ยครับไม่มีน้ำหนักพอที่จะ ยึดท่อน้ำไว้ให้ตั้งไว้ได้ครับ
เราจะเติมน้ำลงถังนะครับ เพื่อให้ถังมีน้ำหนักเป็นฐานได้ครับ
เติมน้ำเลยครับ
ครับ หลังจากที่เราได้เติมน้ำลงถังครับ เราก็จะเอาอุปกรณ์มาต่อเป็นเหมือนเดิมนะครับ
เมื่อเราประกอบ นวัตกรรมเราเสร็จนะครับเราก็จะมา ทดลองกันเลยครับ
ครับ หลังจากที่เราได้แก้ไขตัวนวัตกรรมนะครับ ที่ไม่มีน้ำหนักนะครับ เราได้ใส่น้ำไปนะครับ ผลสรุปว่านวัตกรรมนวัตกรรมใช้งานได้ดีครับผม
ครับสำหรับนวัตกรรมของเรานะครับ ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ใช้งบไม่เกิน สามสิบ บาทครับ ซึ่งถังของเรานะครับก็เป็นถังเหลือใช้ครับของรุ่นพี่ครับท่อ พี วี ซี ก็ซื้อมา แค่เม็ดหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นท่อที่เหลือจากทำฟุตบอลนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการนำเสนอนวัตกรรม ของมวยนะครับ ทุกคนก็กลับไปทำตามกันที่บ้านได้นะครับ อุปกรณ์ง่ายๆครับ ไม่เปลืองตังค์แน่นอนครับ ใช้ได้จริงครับ ขอบคุณมากครับ ยังไง